ริงนะครับแล้วกรณีนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทำผิดกฎหมายอะไรบางอย่างแล้วก็ถ้าไม่ใช้วิธีนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะได้หลักฐานหรือว่าได้อะไรมาเพื่อที่จะเอาผิดหรือเพื่อที่จะเปิดโปงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องนึกถึงประโยชน์ของสาธารณะประโยชน์ของสังคมเป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่าใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องเพื่อที่จะให้ข่าวของตัวเองเนี่ยน่าสนใจ
อืม
เพื่อที่จะให้มีโฆษณาเข้ามาเยอะมีคนดูเยอะขึ้นถ้าแบบนั้นก็คือว่ามันก็จะเข้ากรณีที่ว่าทำเพื่อตัวเองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่มันผิดทั้งวิธีการผิดทั้งจรรยาบรรณ
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าสื่อไม่ได้ทำเองล่ะคะเช่นก็มีกรณีเรื่องของที่ผ่านมาเช่นมีคนแอบถ่ายกันเองแล้วเอามาให้สื่ออย่างนี้ถือว่าสื่อผิดป่ะคะ
จริงๆคือสื่ออาจจะไม่ได้ใช้วิธีการที่ผิดแต่ว่าอาจจะไปส่งเสริมเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
อืม รับในการกระทำผิดนั้นมา
นะครับ ครับ
ก็คือเหมือนรับของโจรใช่ไหมคะลักษณะแบบนี้
ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
พูดกันตรงๆนะครับอย่างแม้กรณีสมมุติว่าเราทุกวันนี้เราจะเห็นภาพข่าวจาก CCTV
อืม
ภาพข่าวจาก CCTV เนี่ยบางทีเราก็เอามาเล่นกันทางจอโทรทัศน์อยู่เยอะนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทำให้เห็นว่าณเวลานั้นเหตุการณ์มันเกิดอย่างไรนะครับก็เป็นเรื่องที่คนดูก็อาจจะรู้สึกตื่นเต้นแต่ในการนำเสนอเนี่ยสื่อเองก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าการนำเสนอภาพข่าวแบบนั้น มันไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นหรือไม่หรือว่ามันไปก่อให้เกิดผลเสียหายหรือไม่นะครับ
อืมค่ะ ซึ่งกรณี CCTV กล้องวงจรปิดเนี่ยสภาวิชาชีพต่างๆเคยนั่งคุยกันไหมคะว่าได้แค่ไหนหรือไม่ได้แค่ไหนอะคะ
ผมคิดว่าเราก็อาจจะเรียนผิดเรียนถูกแล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่พอสมควรนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราคงจะจำได้นะครับว่า สถานีโทรทัศน์บางทีเนี่ยนำเสนอภาพข่าวที่คนเนี่ยจ่อยิงหัวกันนะครับ
อืม
จ่อยิงกันแล้วก็เป็นเรื่องที่เห็นกันจัดๆเห็นกันแล้วแบบเป็นเรื่องที่รุนแรงสิ่งแบบนี้ก็มีการพูดกันว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ควรจะเสนอแค่ไหนนะครับหรือแม้กระทั่งอย่างสมมุติว่าคนยิงตัวตายนะครับผมยกตัวอย่างกรณีนี้เนี่ยอย่างสถานีของไทย
ค่ะ ซึ่ง
PBS เนี่ยเราก็คุยกันภายในอยู่เยอะว่าภาพที่จะเสนอออกไปจะเสนอได้แค่ไหนหรือแม้กระทั่งภาพของคนตาย บางทีนำเสนอไปเนี่ยมันไปละเมิดสิทธิ์ของคนตาย
อืมค่ะ
ละเมิดสิทธิ์ของคนที่เขาเสียหาย
โอ้
หรือว่าเป็นเรื่องที่ อุจาด เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม แต่ว่าบางทีเนี่ยเราเคยชินกันคือถ้ายกตัวอย่างนะครับกรณีของสื่อในประเทศอังกฤษเนี่ย คลามซีนหรือว่า สถานที่เกิดเหตุเนี่ยเขาจะถูก
กั้น
กันเอาไว้ไม่ให้เข้าไปแต่ว่าบ้านเราเนี่ยจริงๆก็คือว่า บางทีคือเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุจนกระทั่งแบบบางทีมันทำลายหลักฐาน
อืมค่ะ
นะครับทำลายหลักฐานแล้วก็จริงๆบางทีมันเยอะเกินไปขนาดศพนี่ต้องมาชี้ให้เห็นกัน
เข้าใจค่ะ
นะครับ หรือว่าเลือดนอง
ค่ะ
อะไรทั้งหลายแบบนี้ครับ
ซึ่งที่คุณวสันต์บอกก็ยังเกิดจนถึงณปัจจุบัน
ยังเกิดขึ้นครับแต่ก็มีการพูดกันมีการวิจารณ์กันว่า
แล้วเหมือนกับกลายเป็นการยอมรับซะด้วยซ้ำไปว่าทำได้
ผมคิดว่าหลายกรณีเนี่ยพอเรามีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็มีการถกเถียงกันเนี่ยผมคิดว่าเราก็รู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะครับอย่างกรณีการตกแต่งภาพกรณีตกแต่งภาพเนี่ยก็เคยเป็นประเด็นซึ่งเราก็บอกว่าทำไม่ได้นะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามหรือว่าอย่างกรณีที่
อืม ค่ะ อืม
นำเสนอข่าวแล้วก็อาจ จะไปละเมิดสิทธิ์ของผู้เสียหายที่เป็นเด็กอะไรพวกนี้เรื่องนี้สื่อก็ระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมก็ลองสังเกตก็ยังมีอยู่นะคะแล้วก็เหมือนกับกลายจะเป็นการยอมรับไกลๆโดยผู้ชมผู้อ่านเลยซะด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วต้องคุยกันในสภาวิชาชีพหลายวงการทีเดียวของสื่อนะคะคุณสุพิญญาประเด็นนี้คงเหมาะคุณสุพิญญาเรื่องของความสัมพันธ์นะคะของตัวสื่อเองกับรัฐตัวสื่อเองกับทุนตัวสื่อเองกับแหล่งข่าวค่ะคุณสุพิญญาคือถกเถียงกันแค่ไหนว่า ไหนจริงๆความสัมพันธ์มันก็ <laughs> คือนายทุนมาทำสื่ออย่างเช่นเมอร์ดอกมาเนี่ยก็แน่นอนนะคะคนต่อต้านเป็นหลักละนะคะแต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าไม่ต้องเข้ามาอย่างเมอร์ดอกละเอาไม่ต้องขนาดเขาแค่มาถือหุ้นหรือมีธุรกิจอื่นหรือทำงานการเมืองด้วยอย่างที่คุณทักษิณก็เคยเจอเยอะเนี่ยนะคะตอนนี้มีการคุยกันแค่ไหนคะเรื่องนี้
คือจุดยืนของตัวเองตั้งนานแล้วนะคะจริงๆตัวเองเห็นด้วยในเรื่องของการต้องมีการกันไม่ให้เกิดการผูกขาดแต่มันค่อนข้างเป็นอุดมคตินะคะแม้ในสหรัฐอเมริกากับยุโรปเอง <laughs> คือผูกขาดในหมายว่าเนี่ยไม่ให้เกิดกรณีที่คุมสื่อ 40% โดยรายเดียวเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์แล้วทีวีด้วยเอ๊ะกระทบไหม <laughs> ล้อเล่นแต่หมายถึงว่า
ไม่ทันละค่ะ
ไม่ใช่ละค่ะหมายถึงว่าถ้าสเกลใหญ่เนี่ยคือในเชิงที่ทฤษฎีเพราะเรียนมาเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ในความเป็นโลกความเป็นจริงดูเหมือนจะยากนะคะแม้แต่ในประเทศตะวันตกเองที่เขาพยายามจะมีกติกาเรื่องนี้ดูเหมือนว่าท้ายที่สุดระบบการควบรวมกิจการอยู่ในมือไม่กี่รายเนี่ยจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและนี่มันก็คือจุดอ่อนที่มันจะส่งผลต่อคุณภาพและจริยธรรมสื่อเพราะว่า
ค่ะ
กองบรรณาธิการก็เป็นกองบรรณาธิการเจ้าของก็คือเป็นทุน
อืม
เมื่อก่อนสื่อมันเป็นขนาดเล็กงดงามอุดมการณ์แต่นี้มันคือเป็นส่วนหนึ่งของระบบทุนนะคะโอกาสที่กองบรรณาธิการนักข่าวจะยึดโยงเป็นอุดมการณ์เดียวกันกับคนที่เป็นเจ้าของระดับใหญ่มันก็ยากแล้วอะเพราะว่าสมมติว่ามีหนังสือพิมพ์สัก
ค่ะ
2-3 เล่มทีวีแล้วก็อยู่ภายใต้เจ้าเดียวกันหมดนะคะมันก็คือข้ออ่อนแบบนี้เพราะฉะนั้น
กำหนดผลประโยชน์ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ในกฎหมายของเราถึงพยายามจะบอกว่าต้องมีการป้องกันการผูกขาดอะไรแบบนี้แต่ว่าเอาเข้าจริงในความเป็นจริงระบบตลาดเนี่ยมันก็ยากเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นคนกลุ่มหนึ่งออกมาวิจารณ์ในเรื่องผลทุนนิยมอะไรเงี้ยนะคะซึ่งมันก็คงมีส่วนจริงแต่ว่ามันก็เหมือนมันก็เป็นทิศทางของโลก <laughs> ที่ต้องไปเหมือนกันเพราะไม่เช่นนั้นแล้วถ้าไม่ปล่อยระบบตลาดไปมันก็จะกลายเป็นรัฐมาทำเองเป็นประเทศที่รัฐทำหมดทุกสื่อเลยโพไวแล้วก็ให้ประชาชนดูแต่สิ่งที่มีประโยชน์อะไรเงี้ยมันก็ขาดเสรีภาพแล้วก็ขาดความหลากหลายอีกมันเหมือนจะต้องแลกกันนะคะยุโรปนี่เขาแลกกับการที่เขาปล่อยให้มีเสรีภาพแต่เขาก็ต้องให้คนของเขาเลือกเองแล้วก็ต้องเผชิญความ เจ็บปวดตรงนี้แล้วเขาก็มีหลายเรื่องที่จะต้องแก้ไม่ใช่เรื่องนี้เราก็จะเห็นว่าเรื่องปาปารัสซี่
เจอปัญหาคนละแบบ
ก็ทำคนเสียชีวิตมาแล้วไล่ล่า
ค่ะ
คนสำคัญกันอย่างเงี้ยทำให้เสียชีวิตทรัพย์สินพารานอยจริงๆก็เป็นเรื่องใหญ่นะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่เราก็ยังเห็นว่าทำปาปารัสซี่ในโลกตะวันตกเขาก็ไปของเขาได้มันก็ยังไม่มีทางออกว่าแล้วเส้นแบ่งมันอยู่ยังไงหรือว่าเรื่องกรณีแฮ็คข้อมูลนะคะหรือเรื่องอย่างกรณีหลายปีมาแล้วที่อเมริกาที่กุหนังสืออะไรนะคะที่เขากุข่าวขึ้นมาเองหลายข่าวมาก
อืม อืมอืม
แล้วก็มารู้ทีหลังว่าข่าวทั้งหมดนี่คือกุสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วเอามาทำหนังด้วยอ่ะถ้าจำไม่ผิด
อ่าอ่าค่ะค่ะ
เรื่อง shatter อะไรสักอย่างหนึ่ง shattering glass หรืออะไรเนี่ยเคยได้ดูไหมคะ
อ่า ใช่ดูค่ะดูค่ะเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งค่ะ
นั่นก็มันก็เป็นเรื่อง ใหญ่เหมือนกันคือหลอกคนอ่านมาได้ตั้งนานทั้งที่ไม่มีเรื่องจริง
หลอกกองบรรณาธิการตัวเองด้วยค่ะ
เราก็เห็นว่าในโลกตะวันตกเขาก็มีข้อท้าทายของเขาแต่จุดหนึ่งก็คือว่ามันก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนแต่เขาก็ยังมีธงของเขาที่จะไม่ยอมท้อถอยในจุดที่ต้องทำรงเสรีภาพแม้แต่เรื่องกฎหมายหมิ่นประมาทเราก็จะเห็นว่ามีเสรีภาพในการด่าเปิดโปงกันมากแต่ในอังกฤษเนี่ยเขาก็ กำลังยกเลิกกฎหมายหมิ่นประมาทไม่ให้เป็นอาญาแล้วจริงๆมันย้อนแย้งกันนะคะทั้งที่มีปัญหาแบบนี้เยอะๆเขาน่าจะส่งเสริมให้มีการฟ้องร้องเอาผิดกันทางอาญากันรุนแรงแต่ปรากฏว่าสภาก็พยายามจะแก้บอกว่าไม่ให้ฟ้องหมิ่นประมาททางอาญาให้เป็นแพ่งอย่างเดียวเพราะเขามองว่าอาญา
เสียหายอย่างเดียว
เพราะอาญาเดี๋ยวจะเป็นเครื่องมือในการไปละเมิดสิทธิเสรีภาพกันเราก็จะเห็นวิธีคิดแบบฝรั่งก็มีอะไรน่าสนใจทีนี้ถ้าเราจะมาใช้กับเมืองไทยเราก็อาจจะไม่ต้องเอา extreme ทางใดทางหนึ่งแต่เราก็ควรจะเอามาปรับที่มันเหมาะกับเราด้วยไม่ใช่จะบอกว่าคุมหมดเลยเสรีภาพมันน่ากลัวแต่ก็ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีมาตรการอะไรถ้าเราเห็นว่าจริยธรรมนักวิชาชีพยังอ่อนแอเราก็จะต้องไปเสริมตรงนั้นให้มันถึงที่สุดจริงๆดูว่ามันแก้ปัญหาได้ไหมหรือพลังผู้บริโภคเราอ่อนแอมากยิ่งถ้าเราแข็งแรงกว่านี้เราอาจจะสร้างให้หนังสือพิมพ์หรือสื่อปรับตัวได้มากกว่านี้ก็ได้ถ้าประชาชนบอยคอตสักนิดนึงหรือโทรไปด่าไปว่าอะไรเงี้ยสื่อไทยก็อาจจะ
อืม
sensitive ในการจะปรับตัวก็ได้เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้อง ทางออกต้อง balance กันไปหลายๆทางจะไป extreme ทางใดทางหนึ่งคือคุมเต็มที่หรือว่าไม่ทำอะไรเลยมันก็อาจมันคงไม่ได้ทั้งสองทางแล้วก็เป็นเรื่องที่มันซับซ้อนค่ะ
ซึ่งถ้าเปรียบเทียบเอาแบบคร่าวๆสั้นๆก็คือว่าสื่อตะวันตกเจอว่าอาจจะอิสระมากเกินจนทำให้แน่นอนคุมไม่อยู่แล้วแล้วก็สังคมอาจจะมีการจัดระเบียบกันไม่ทันนะคะในขณะที่ของไทยอาจจะยังมีปัญหาเรื่องของการถูกคุมมากกว่า
ของตะวันตกเขาคงมีทางเลือกมั้งคะเขามีอะไรที่ extreme แบบนี้เขาก็มี BBC ที่พยายามจะยังรักษามาตรฐานอะไรของเขา
อนุรักษ์อยู่ค่ะ
ครับ
เป๊ะๆที่จะไม่มีโฆษณาอาจจะต้องให้พี่พูดคือเขามีทางเลือกระหว่างอาจจะสื่อที่แย่ที่สุดกับสื่อที่ดีที่สุดไงค่ะที่ของเรานี่มันอาจจะ
อ่า กึ่งกึ่งหมดเลยเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คือที่อังกฤษเนี่ยเขามีทางเลือกนะครับสื่ออย่างสื่อโทรทัศน์เนี่ยเขามีสองแบบ
ค่ะ ค่ะ
แบบหนึ่งก็คือเชิงพาณิชย์ที่มีโฆษณากับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ BBC เป็นสื่อสาธารณะไม่มีโฆษณานะครับ
ทรงภูมิเลยนะคะค่ะ
ครับ BBC เนี่ยได้เงินจากเครื่องรับโทรทัศน์นะครับ
ภาษี
ภาษีเครื่องรับชมโทรทัศน์
BBC นี่ก็คือเหมือนไทย PBS อะคะ
เราเหมือนเขานะครับโมเดลคล้ายๆกันแต่ว่า
เอาค่ะค่ะค่ะ ค่ะเราเหมือนเขาค่ะ
เราได้เงินมาจากภาษีบาปนะครับภาษีเหล้าบุหรี่แต่ว่าของเขาเนี่ยได้จากภาษี
ค่ะ ค่ะ
ได้จาก ค่าธรรมเนียมเครื่องรับโทรทัศน์
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเงินพวกนี้มาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะผลิตรายการดีๆ
อืม
นะครับสามารถที่จะเสนอข่าวโดยที่ไม่ต้อง ถูกการเมืองกดดันหรือว่าต้องไปห่วงในเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจหรือเรื่องโฆษณาเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วเขาก็อยู่กันมานานจนเป็นสถาบัน
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกของประชาชนมีทางเลือกบ้านเราเพิ่งมีทางเลือกเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับคือมีสื่อที่แบบไม่มีโฆษณามีสื่อที่แบบพยายามให้ปลอดจากอำนาจรัฐอำนาจทุนนะครับแล้วก็ตามกฎหมายที่ออกมาใหม่เนี่ยก็คือว่าต่อไปเนี่ยสื่อมันจะมี3ประเภทก็คือสื่อสาธารณะสื่อเชิงพาณิชย์แล้วก็สื่อชุมชน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับสื่อชุมชนที่จะเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างคนในชุมชนหรือว่าคนที่มีความสนใจ
ค่ะ
ใกล้เคียงกันครับ
ซึ่งไทย PBS เป็นอย่างที่อยากให้เป็นไหมคะ
ก็ ผมคิดว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นคือตอนที่ผมอยู่ที่อังกฤษเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
เราโตมากับสื่อแบบหนึ่งสื่อเชิงพาณิชย์ทั้งหมดนะครับเราก็ไม่เห็นความแตกต่างไม่ได้เห็นการเปรียบเทียบ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอเราไปอยู่ที่โน่นเนี่ยเราเห็นว่ามันมีทางเลือกแล้วเรามีความรู้สึกว่า ถ้าคนในสังคมเนี่ยมีทางเลือกเนี่ยมันดีกว่า
อืมค่ะ
นะครับมี ดีกว่า เด็กที่โตมาเนี่ยก็ดีกว่าคือในสื่อเชิงพาณิชย์เนี่ยบางทีรายการเด็กดีๆเนี่ยก็อยู่ไม่ได้